อืมเป็นไงครับ ปลา นี่ได้ขึ้นมาก็ทำเลยครับนี่ เป็นยังไงเกี๊ยว มือสมังมือสมังครับไม่ใช่มือสมัครเล่นนะครับมือสมัง เกี๊ยวเยี่ยมไหม เยี่ยมสักหน่อยเนี่ย
เยี่ยมอะไรมีคม
โอ้โห โอ้โห ยอดครับดูดิ ความสมังของเขาสุดยอดหวานเจี๊ยบ สวัสดีครับนะคนวันนี้เราก็มา เล่นกับพานสามารถครับพานสามารถ พานสามารถวันนี้พานสามารถมายกยอครับหลังบ่ายสามเนาะ ปลาก็ขึ้นดีอยู่แต่มันไม่ล่องเนาะลอยเต็มเลยนะคน นี่เราก็ เอาปลาให้พานสามารถเนี่ยเราได้ตัวหนึ่งครับหนังยิงหนังสติ๊กมา เอาเอาไปคั่ว
เลิศ
เอา เร็วๆพานสามารถก็ยกยออย่างนี้แหละพี่น้อง เขามาลุ้นของใหญ่เขาบอก อยู่ใส่ละ มาลุ้นของใหญ่เขาบอก เอา
รถปลากระพงเดี๋ยวหามันเกินพระเบรกเลย
ยิงได้ตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งก็พอได้อยู่ไซส์สวยๆอยู่
โอ้ไทยห้องออกกล้องผมนะ
เยอะมาแล้ว
เขาที่อยากอายก็ได้
โอ้ได้มาตัวหนึ่งก็ให้พานสามารถไปครับเนาะ ปลาไม่ขึ้นน้ำขุ่นครับน้ำขุ่น ได้ยินเสียงเรือมาแล้วครับน้ำคน คุณ เรือมาแล้วเรือมาแล้วครับนน
ต้องไล่ปลามัน
นน จะไล่ปลามากคือสีไล่ปลาหนี เอานะคนลุ้นเถอะลุ้นพานสามารถดีกว่า นะคน อืมพานสามารถ
มีปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นน เรือมาแล้วเรือจะไล่ปลาหรือไล่ปลาหนี ก็ยังไม่รู้นะนะคนเนาะ <laughs> เรือจะไล่ปลาหนีหรือไล่ปลาเข้ามาในยอ ยังไม่ทราบยังไม่ทราบ ใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้วเร็วเร็วเตรียมตัว
แท็กซี่ครับ
เตรียมตัวเตรียมตัว เรือมาแล้วคลื่นใหญ่เลยครับนี่ เร็วเร็วเร็วขึ้นมาแล้ว เอา ตึมตึม ตึมตึม ไม่มีสักตัวพี่น้องเอ้ย
น่าเสีย
เรือไล่ปลาหนีแล้วไม่ใช่ไล่ปลามานะ
มาเสีย
นะคนนี่พานสามารถ
มาเสียค่าน้ำมันรถซื้อ
โอ้ อ่า น้ำ ไหลเอื่อยๆไหลเบาๆครับไม่ได้ไหลแรงเนาะ
กินเป๊ปซี่กับเป๊ปซี่ปลอมแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
เป๊ปซี่ไฟสนับสนุนกับบ่มี
นี่ การสามารถ ค่ำๆครับ
ต้องการเลย
ประมาณสัก สี่โมงกว่าแล้วนี่ ปลายังไม่เข้ายอเลย อืม
นี่ปลามันบ่พอสิบโลอยู่
เอา ติดแล้วเปิดนี่ละ วันนี้ละ อยู่ใส่ โอ้ย หมดความสิเว้าพี่น้องเอ้ยปลาก็บ่เข้า <laughs> ปลาก็บ่เข้า อนาคต ปลามิดสีดีเลย ดูพานสามารถ
โอ้ยหญ้ายังแทนที่จะของไปปุ๋ยมันโยนลงไป
อืม อืม ไปแล้ว บรรยากาศดีๆครับนี่เมฆเข้าแล้ว ตะวันเข้าเมฆแล้ว ไม่ร้อนแล้วไม่ร้อนแล้วเมื่อกี้เหงื่อแตกพากๆเลย นี่ เย็นสบายครับนี่ เราก็ ใส่แขนสั้นขาสั้นมานี่ครับนะคนไม่ได้เตรียมตัวนี่ เอา ยังไม่เข้าสักตัวเลยครับนะคน ตั้งแต่มาถ่ายพานสามารถนี่ยังไม่เข้าสักตัวเลยนี่ ปลา ยังไม่มีตัวเข้าเลย ขนาดปลาขึ้นเต็มเลยครับ
ปลาบ่ ปลาบ่โซ่สองเลย
โอ้ย ปลาขึ้นเต็มเลยขึ้นน้ำเลยเห็นดำเป็นฝูงเป็นฝูงเลยนะครับนะคน ตายตายวันนี้ ไม่มงไม่หมานเลย อืม
เด็กก็ได้ทอดกินแล้ว มันถึงสิบโลอยู่
อืม ตายตายตาย
แต่เจ้าพี่ใส่ไปก็จะได้เยอะสิบโล
อืม อืม เนาะไป จัดไป เนาะหาคน ลุ้นไปเรื่อยครับ ออกมาเล่นออกมา ชมบรรยากาศครับการหาอยู่หากิน เอา ตึมตึม น้อง ไม่มีตึมมีกระโดดอยู่ตัวเดียว รอดไปแล้วรอดตาไปแล้วนะคน <laughs> พุ่นปลาเขาอยู่พุ่นมุ่มพุ่น มันมีปลาว่าเขาเนาะ
ล่อเขาก็พ่งปะ
อืม ดูดิ ทำเป็นตีหน้าเศร้าปลาไม่เข้า <laughs> เออ ทำเป็นเศร้า เลย เฮ้ยเป็นพระเอกมิวสิกด้วยนะครับนะคนนี้
เดินเอาเด็ก
พระเอกมิวสิกนะครับนี่ ใครสนใจ
เด็กหน้าเด็กผม
ใครสนใจติดต่อได้ครับนี่พระเอกมิวสิก
ต้องติดต่อผู้จัดการเด้
เออ
สิรับงานเองโดยตรงบ่ได้เด้
เออ เอา
เฮาก็มีผู้จัดการส่วนตัวเฮาเด้
ยังไม่เข้าอีกครับนะคนโอ้ย
มันก็มีผู้จัดการส่วนตัวเด้
ตาย
รับงานเองบ่ได้เด้
ตายตายตายไม่มีตัวเข้าเลย
ค่าตัวบ่แพงเด้
โอ้ย
มื้อละแสน
ปลาก็เข้ามั่งไม่เข้ามั่งเนาะ แต่ปลามันก็ขึ้นแล้วน้ำมันไหลเอื่อยๆไหลไม่แรงครับปลาเลยไม่ล่องเท่าไหร่ปลาลอยครับปลาลอย
แล้วมื้ออื่น
ปลาลอยปลาลอยครับนะคนนี้
คนเต็มคลองอยู่นะมื้ออื่น กลับบ้านบ่
นี่บรรยากาศครับ เราก็ บ้านๆครับนี่หมานพี่น้องวัดนี่หมาน พี่น้องพี่น้องวัดนี่หมาน โอ้ยติด หกแต้มพี่น้องพุ่น บาทเดียว ร้อยออกก็มีพี่น้อง อืมอืมอืมตัก เอา ว่าเขาจักโตพี่น้องอืมเอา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  เอาเอาเขาแล้วเหลือตัวนึงอ่ะ บาทนี้หกตัวพี่น้องบาทนี้หกตัว โอ้เสียงเรือ เสียงเรือสิ่งพี่น้องโอ้ย ที่ตักได้แต่ละตัวพี่น้อง <laughs> เศร้าเงียบเงียบ คักขนาด โอ้บาทเดียวหกตัวเลยพี่น้อง อีกตัวหนึ่ง
อาด
ตัวหนึ่งสองตัวเนี่ยมันแลนออกพี่น้อง
อาด
เอ้ยเอา
โอ้รถเช่นก็บ่แล่นผ่านเว้ย
ปวดโทษคักเออ
รถเช่นแล่นผ่านก็สิใครอยู่
อืม เรือสิ่งก็พอเรือสิ่งพี่น้องเอ้ย พูนเรือสิ่งไปทางหุ่นแล้วพูนพูนเรือสิ่ง พูน
สอง
เอา
สาม
คักขนาดคักขนาด
สี่
ยอดสุดยอด
ห้า
เอา บาทนี้หมานพี่น้องบาทนี้หมานโอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่พี่น้องนี่
หก
เดี่ยวแรงแล้วพี่น้องแล้วแรงแล้ว
โอ้รถเช่นกับผ่านเลย
เดี่ยวแรงแล้ว
บ่ได้ใส่ดึงขึ้นนะเว้ย
เอามันมาอีกแล้วกลุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาฝูงหนึ่ง นั่นนั่นปลายังน้ำดำเงี้ยวๆ นั่นนี่โอ้ยมาอีกแล้วอีกแล้วสามแต้มห้องเปิดนี่สามตัว มันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้วพี่น้อง โอ้ ไอ้ลี่เอาเอาตกซ้ำตัวหนึ่ง เฮ้ย
ตัวนั้นบ่เอาอยู่แล้ว
โอ้ปลายังดำปื้อลืดนั่นนะ
ตัวนั้น
ยาวคือเลือดอยู่นะ ปลาสะโดใหญ่บ่
เอาเจ้าละ
เอ้ยเอาได้สองแต้มพี่น้อง
ปลานิลเล็ก ตัวใหญ่ไม่เอาหรอกเพราะว่ามันเปลืองแก๊สเปลืองถ่าน
ได้สอง อืม ได้สองครับได้สอง เกี่ยว วัดคักคักคักพี่น้องนี่ เก็บเก็บปลากำลังมาปลากำลังมาครับปลากำลังมา พี่น้อง ปลากำลังมาปลากำลังมา มาอีกแล้วเอา แต่มันได้มามันมาเลยดิ อยู่ใส่ตา เฮ้ย คัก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 บรรยากาศ ยามแลง
กับปลาอยู่
เรือสิ่งก็พ่อเรือสิ่งพี่น้องพุ่นแล่นมาแล้วฟังแต่เสียง บรรยากาศสุดยอดครับพี่น้อง
ว่าเลยว่า
โอ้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  ของแท้ปะ ไม่ใส่หรอก
เดียว
อืม พานสามารถเอาลุ้นกันต่อ ลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อ
หมดเดียวออกไปเลยวะ
อืม พูดเดียวอีกแล้วพูดเดียวอีกแล้ว
โอ้
บรรยากาศบ้านๆครับบรรยากาศบ้านๆครับนะคนนี่ ยอด บรรยากาศยามเย็นนี่ คลอง คลองนี้เราเคยหมานนะครับ คลองนี้เราเคยหมานปลานะ หมานปลากระพงใหญ่นะมาคลองนี้
อ่าบ่ได้ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้วเด้
ในเวลาตลอดทำเป็นสั่น
บ่ บ่ บ่บ่บ่ได้ติดเด้แต่มันขาดบ่ได้ซื้อ
อืม นี่ทำเป็นสั่นแล้ว
สองเศร้า
อ๋อ สั่นสู้ครับสั่นสู้
ปลาก็บ่ได้ ถ้าเบรกรถก็บ่ได้
อืมอืม
สองเศร้าก็บ่ได้
อืม
โอ้ตายกูตาย
เอา มันเข่าแล้ว เอาชื่อ ลุ้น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  มีตัวไหม นั่นไงพี่น้องหนึ่งแต้ม
โอ้
เอาเห็นไหน น่ะทำเป็นหญิงไม่เอาอีกแล้วนะคนดูดิ โอ
ตาก้ระพง
ย ตายตาย กระพงเงินยุ่นแล้วอยู่ว่าเลี้ยงเขาเจ้าหุ่นแล้วกระพง
ตา ตากระพง บ่บ่บ่แซ่บ
อืม
ขายก็บ่ได้ราคา
อาศัยตลาดหุ่นแล้วคือ
ขายบ่ได้ราคา
ว่าไรจังไหน ตลาดเขาราคาดีก็ดอก
ก็ดีอยู่แต่เขามีลูกค้าของเขาเราบ่มีลูกค้าดิลูกค้าเรามันต้องของ
โอ้ยนะคนนี่ นี่ตะวันเริ่มเข้าแล้วนี่
ของ
เราก็อาศัยเมฆนี่แหละครับบังตะวันให้เรา จะได้เย็นสบายหน่อย โอ้ ติดอยู่ตัวหนึ่งครับเมื่อกี้พานสามารถเขาไม่เอาเนาะ เขาอยากได้กระพงอย่างเดียวครับตอนนี้ ไม่รู้กระพงอยู่ไหน
กระโดดอย่างเดียวเลย
เอา พงเข้าแล้ว มิดซีดีเลยพี่น้อง ปลานิลก็ไม่ได้กระพงก็ไม่เข้า ตะเพียนก็ไม่มี โอ้ยตายแล้วพี่น้อง
ข้างดำตัวนึงไปแลกกับรัฐบาลว่ารัฐบาลในตัวละแทน
ตาย โอ้ย ลุ้นต่อลุ้นต่อครับนะคน
บ่ได้รุ่นกับพวก
เอากระพงเขาแล้ว ง่ายเขาแล้ว โอ้พุ่นกระพงมันเขาทั้งพุ่นแล้ว มันหูจักกันเนาะเจ้าอยู่มุมนี่เนาะ
คนบ่เคยได้ได้ได้
เอาไป บ่ได้จังใด
มันบ่เคยได้เนาะ
อืม
เอ้ากระพงมันแล่นสับ
อืม
แต่มันจะมาบ่ายโมงเลย
โอ้ยนะคน เป็นจังทรงใดทรงใดก็บ่รู้แล้วพี่น้องมื้อนี้ เป็นทรงจังใดกันเนาะเป็นทรงจังใดเนาะ ทรงสีไม่เมื่อยพี่น้อง <laughs>
แช่เย็นๆ
อืม ทรงสีไม่เมื่อยเอา นั่นไงนั่นไงนั่นไง สามแต้มเอาหลุดไปแล้วแต้มหนึ่งเหลือสองพี่น้อง โอ้ย เหลือสองพี่น้องเหลือสองเอาในที่สุดก็มาครับในที่สุดก็มา นี่ หนึ่งแต้มนู่นแต้มสองอยู่พุ่นพี่น้อง ทางทางพุ่น ปินปิน อืม หมุนมันก่อนหมุนมันก่อนนี่เรียบร้อยสองแต้มครับสองแต้ม
หวานเจี๊ยบ
เริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้ว
ตัวแล้ว
นี่ไง
สวิงแทบหัก
<laughs>
ตัวโต
กำลังได้
ได้ยังล่ะเลือดรัด
ตัวแล้วไหนเบ็ด
นี่ไงมันยงยางเนี่ย
ไหนเบ็ดอ่ะ
เบ็ดไม่ได้เอามา รีบ รีบ
รีบมันก็น้ำจะเลย
โอ้ย
นะตัวโลกอ่ะตัวละร้อยโลบ่ อืม เอา มาอีกบ่ เฮ้ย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  เงียบกิ๊บ ถือว่า มีหนึ่งแต้มครับโอ้ยตัวนี้ไม่ยิงครับตัวนี้ไม่ยิงต้องเอาครับต้องเอาช่วงนี้ โอ้ ไม่บ่ถึง ไม่ ไม่บ่ถึงยังคุ้มตักยังแงวอยู่มันก็บ่ถึงปลาเกียน โอ้
ตัวใหญ่เนาะ
อืม เอาไม่ยิงแล้วตัวนี้เอาครับตัวนี้เอา มาโซ่หน่อยกำหัวบ่ถึงหางอ่ะ ฮะ หัว กำหัวบ่สวนหางพี่น้องเอ้ยเฮ้อ
หวานเจี๊ยบ
พอได้กับข้าวเด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากินตามธรรมชาติบ้านๆเรานี่แหละ
ตัวใหญ่บ่อยากได้
ได้นิดได้หน่อยก็เอา
มันเปลืองแก๊สเปลืองถ่าน
อืม อืม
ตัวเล็กอ่ะมันไม่เปลืองถ่านไม่เปลืองแก๊สดี
อืม เดี๋ยวถ้าได้ตัวใหญ่ ติดตัวใหญ่ขึ้นมาสิ
ตัวใหญ่ก็เอาแต่กระพุก
สิไปคุ้ม
ชะโด
สิไป ดึงสายออกจากมือให้มันตกน้ำเลยพี่น้อง ตัวใหญ่เข้า เออมาอีกแล้วรอดไปครับ <laughs> ติดแล้วก็รอดเด้อพี่น้องเด้อ รอดฟอง
เราปล่อยมันไปเฮ็ดทาน
รอดฟอง รอดฟองไปแล้วพี่น้องเอ้ย
หากินเชิงอนุรักษ์เนาะ
อืม รอดฟองไปแล้วพี่น้องเอ้ย
หากินเชิงอนุรักษ์หากินนะเว้ยหากินแบบสูญพันธุ์เนาะ
น้ำไหล แน่บ่ไหลแน่พี่น้องน้ำนิ่งๆไหลนี่ โอ้ย ป่าเลยเขาบ่ดีพี่น้อง น้ำขึ้นหลาย น้ำขึ้นหลายอีดีเอ้า เบิดเบิดนี่มาบ่ มาบ่ อยู่ไสล่ะ อุ้ย เงียบกริบอีกแล้วพี่น้อง
มือไปในเปิด
อืมปุ่นปุ่นมันขึ้นอยู่ปุ่น มุมปุ่น อืม คักคักอยู่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ โอ้ย บรรยากาศได้ได้บรรยากาศบ่ฮ้อนเด้อพี่น้องลมพัดวือวือเย็นสำบาย
นี่เลย
เอา อืม นั่นไงรอดไปแล้วพี่น้อง กระโดดออกรอดเสย โอ้หายากหายากพี่น้อง มื้อนี้เป็นทรงสี จังไดเนาะ นี่พี่น้องบรรยากาศ ยามแรงๆอืม
ปลาเบรกเบิดเบิดทั้งหน้าทั้งหลังเลย
นี่พี่น้อง
เอาปลากระพงเปลี่ยนปลาเบรก
บรรยากาศ รอบๆเรานี่แหละครับบรรยากาศ นี่หากิน แบบบ้านๆสไตล์ พอกินครับ <laughs> หาเช้ากินค่ำเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นหาเช้ากินค่ำเด้อหาบ่ายกินค่ำพี่น้อง <laughs> ตึมตึม
เอ้ย
ตึมตึมเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่น้องน้องของใหญ่ของใหญ่ เอ้
เอ้ย
ยเอ้
เฮ้ย
ยใหญ่ครับ
ได้ยังสิ
ตักปลาจนกระเด็นออกทะลุผุ่นพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซ้ำ
ได้ยังสิ
เอ้ย
ต้องหากินเชิงอนุรักษ์
บ่ได้ปลาซ้ำพี่น้อง ตักแห้งหลาย
พี่น้องเอ้ยหากินเชิงอนุรักษ์
ตักแห้งหลายจนทะลุไปพุ่นนะเอาพี่น้องชมบรรยากาศประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจังสรุปผลงานตอนท้ายเนาะหน้าคนเนาะ เดี๋ยวค่อยสรุปผลงานตอนท้ายครับนี่แหละหากินแบบบ้านๆสไตล์บ้านๆนี่ครับนี่ครับคลองใหญ่เฮา ยกบนสะพานนี่แหละพี่น้อง
หาเงินเปลี่ยนผ้าเบรกรถเอาน่ะพี่น้องเอ้ย
นี่ ยกบนสะพานเด้อหัวได้ยกนั่นแหละใส่เสือกย้อนลงเอาพี่น้อง ปลามันมากันก็ติด ผ่านมาก็ติดเนาะ
เปลี่ยนผ้าเบรกรถ
เอาสรุปผลงานตอนท้ายครับรอส้มครับ ไม่แล้วไม่แล้วพี่น้องไม่แล้วไม่แล้ว นี่สี่แต้มสี่แต้มพี่น้องงามๆเลยนั่นแต้มงามแต้มงามพี่น้อง สวยงามสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องครับเอ้ย เอา เอา อีกตัวหนึ่งหมุนหมุน หมุนก่อนหมุนก่อนพี่น้องหมุนก่อน ยามเขาตั้งใจ ทายคักๆก็บ่ติดเด้อพี่น้องเด้อ อันเฮาเผลอหน่อยนึงก็แม่นแล้วเอาแล้วพี่น้อง
เออบ่อยๆ
โอ้ย เผลอบ่ได้เลยพี่น้อง
มันเขาบ่มาเขาอาจจะเต็มกล่องมาได้นี่
เออ เว้าคือเนาะ
<laughs> เผลอบ่ได้นะ
อันเฮามาแล้วเว้าคือเด้ <laughs> อันเฮามาแล้วเว้าคืออันเฮาบ่ทันมาเฮานอนเบิ่ง
ว่าเผลอบ่ได้นะ
นอนเบิ่งโทรทัศน์อยู่บ้านนี่โทรไปกวนเฮาแล้วของใหญ่ว่าซั่นว่าไปรุ่นของใหญ่ว่าซั่นพี่น้องโอ้ยตาย เอา เนี่ยสวยงาม
ต้มยำน้ำใส
สวยงามสวยงาม
แดดเดียว
เออ
อันนี้ทำน้ำพริก
เฮ้ย คักคัก
อันนี้ทำปลาเปรี้ยว
เอายิ้มหวานน้ำเนี้ยเห็นว่าก็ดี เนี่ย ว่ายิ้มหวานเดี๋ยวว่ากล้ายิ้มเนาะ <laughs> เอา มาแล้วมาแล้วเร็ว ที่ได้ซอสว่าวันนี้ เราตั้งใจทายคักๆกันนะพี่น้อง เต้นดุบๆรับๆกันนะ นั่นเดี๋ยวได้อยู่เต็มหนึ่งรอดไปแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ย นี่ อ้าว ค่าทอพี่น้องไทยกับยากยากเลย โอ้ผักปลาผักตบพี่น้อง นั่นดีแต้มหนึ่งรอดไปแล้ว โอ้ยปลาผักตบพี่น้องปลาผักตบ ปลาผักตบปลาผักตบพี่น้อง เอารุ่นต่อพี่น้อง รุ่นต่อ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงดินอยู่โอ้ ปลาคาบ ปลาคาบหรือปลาในนั่น
ไปไหน
ปลาปุ้มปุ้ย ปลาปุ้มปุ้ยอยู่พี่น้องพุ่นพุ่นพุ่นกับปลานิ่นตัวหนึ่ง นานนานนานว่าแล้วปล่อยว่าแล้ว ปลากำลังมาพี่น้องเอาเอาตักก็บ่ถือปลาวันนี้ โอ้ย ตาย สะพานนี่สะพานปราบเซียนนะพี่น้องแนวยืนก็บ่มีตักปลาก็ยากมันติดท่อพี่น้อง ท่อน้ำประปา อ๋อ ปลาปุ่มปุ้ย ปลาปุ่มปุ้ยตัวหนึ่งพี่น้อง อืม ปลาปุ่มปุ้ยตัวหนึ่ง
โอ้ยไปบ่
ฮะ
โอ้ยไปบ่
บ่ เอ้ยเอาปล่อยไปให้มันโต โอ้ย นี่ไปตักมันขึ้นมาอย่าง ที่ปล่อยอยู่
ตักขึ้นมาสิ
โอ้ย
พอได้ มีงานเฮ็ด
อืม คักคักคักเนาะ ปวดปวดพี่น้องสองแต้มปล่อยไปตัวหนึ่งครับปลาปุ่มปุ้ยหรือปลาคาบนั่นแหละเขาเจ้าเอิ้นเนาะ เอาแล้วนะคนนี่ ผลงานที่เราได้ก็อย่างนี้ครับนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นแผนกครัวปลาแล้ว ทำปลาไปด้วยครับกลับบ้านไปจะได้ไม่ทำต้องได้ทำนะนี่ นะคนในถุงนี่นี่ ก็ได้เยอะอยู่นะ ได้เกือบสองกิโลอยู่นะนะคนปลา ถือว่าปลาไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับนะคน เอา บายบายพี่น้องเนี่ย เอามือคั่วห่อพี่น้อง เห็ดปลา เอาครับเจอกันคลิปหน้าครับนะคน นี่ปล่อยให้พรานสามารถครัวไปครับปลาก็ได้เกือบสองโลอยู่ มาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ว นะครับนะคน ไงก็ฝากคลิปนี้ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับนะคน ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย